ปอบครับวันนี้ ออกเสียงตาเศร้าเลย <laughs> จิ้มจุครับเมนูอ่าชั้นเลิศ ของประเพณีอีสานบ้านเราครับ อืมวันนี้ อ่าผักชีริ้วห่อทองครับหรือว่าสามสิบกีบ แก้วครับแก้ว แก้วดีขมๆดีแท้ครับ นี่ตอนนี้ อ่าเทคนิคการกินครับบ่ยากครับเบิ้งเบิ้งตามคลิปเนี่ยจีกินเป็นทันทีเลยฮะ เดี๋ยวจะหากินว่าเปลี่ยนอีกกินแบบนี้ อืม ใช้ตะเกียบก็ได้ใช้มือก็ดีครับแล้วแต่ความถนัดผมว่าตะเกียบดีกว่า อ่าจึ๊บจำแก้วอืม น่าจะผมว่าตอนหน่อยหน่อยนึงอะ ง่ายกว่านี้มาเต็มปาก ปึ๊บ ปึ๊บ สุดยอดครับ แม่สุดยอด แซ่บหลาย ลองกินทีละอย่างครับอันนี้ อันนี้เป็นขั้นขั้นแท้นาครับ ว่าเป็นขั้นแท้นาคือขั้นแท้เนาะ คือขั้นแท้นาเลย
อืมแค่นั้นล่ะ
ขั้นแท้นาเนาะ อันนี้ไปจกมาไว้พิเศษเอาแบบเอาขั้นแท้แท้ๆอ่าที่ถือเอาครับแบบนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
โอ้กินเป็นแต่แซ่บเนาะเออ เห็นหน้าเจ้าของว่าละไทย
แบบว่า มืดป่ะ มืดเนาะ แซ่บ ตอนหนึ่งครับ อันนี้ ปลาขี้ริ้วครับ หรือว่าสามสิบกีบ ซื้อว่าสบายนางอีกอีกตัวหนึ่ง
อันนี้หงต้องครับวันนี้
อันนี้ก็ต้องบอกหรอกเขาจะหู ฮึบ ไม่ได้หรอก เขาจะตกใจ ผมอะแก้วผมอะ มันย้อนในวะ <coughs> ยืดหน่อยหนึ่ง เอออันนี้ สูตรผสมผสานครับอันนี้มันเป็นน้ำจิ้ม อ่าวาซาบิครับ วาซาบิ ปกติก็จะกินกับปลาไซลมอนครับวันนี้ขอกินกับเนื้อมั้ง มาสูตรผสมผสานครับ อืมระหว่างญี่ปุ่นกับอีสาน อันนี้มันเด็ดกว่าเท่ากัน เขาเขาบ่มีแล้ว
ว่าแล้ว ถ่ายถ่ายรูปของเลยเป็นด้วย
วาซาบิครับ อุ้ยแซ่บเพื่อนว่ะ มันไปกินงัวเลย หอมแบบวาซาบิ อ๋อนี่แล้ววะ อืมเดี๋ยวเอาตัว แซ่บแล้ววะ เอานี้ก็ได้เนี่ย นี่แล้วนี่ลายอยู่คันเทน่าเนี่ย
โอ้บ่น่าล้างออกจังซี่เลยเนาะแต่ว่าเขา
มันเป็นไงบ่ดีเลย
เขาล้างไว้ใส่ลาบเขาเฮ็ดจังซี่หรอวะเพราะว่าในร้านเขาเนาะ
เออ อยากได้บักดำๆนะเว้ย โอ้แซ่บวาซาบิแซ่บครับ สุดยอดเลย
ผักกาดหิน
แซ่บแซ่บแซ่บ นี่ อืมเป็นสิวะเนี่ย ขึ้นแล้วขึ้นจมูกแล้ว
ว่ายกเที่ยวว่าเรามาตั้งผิดเลย
สุดยอดเลยว่าออกดังหินเลยมันขึ้นเลยวะ
ยังเราอ่ะ
เนี่ยวาซาบิเนี่ย วาซาบิออกออกตาออกหูเลย ปึ๊บ สุดยอดครับผมยอมไม่อุ่นเนาะ เย็นเนื้อเลยโอ้ยเย็นอุ่นไอ้นี่มือวะ ข้าวเหนียวเย็น แล้วว่าข้าวเจ้าหุงนี่หรอก โอ้ยเข้ากันครับ
เอาเดี๋ยวจำแก้วของผม
ลองลองของครับ
นี่ดอกจอกมัน
ประเทศนะ
ดอกจอกกับคันเทรามันติดกัน
อืมเออแม่น โอ้กรอบอุ่นเนาะแข็งกากๆเลยว่ะ
ยังแล้วหัวเก่าเลย
อืม
มีที่กี่ซี่แล้ว
บวนจังเลยเฮ้ยไส้หมอเฮ้ยไส้หมอไส้หมอ หมอของเขาอะไรนะ นะสุดยอด
หมอบ่ฮ้อน
ฮะบ่ฮ้อนจ้ะหมออุ่นเหรอวะ
โลเวนหมอโลเวน
หืม
โลเวน
แม่นปะ
ขันหุงแล้วไม่แม่นอยู่
อุ่นพอมันร้อนๆเลยนะ แก้วเนี่ยสุดยอดเลยผมเรียกเอาลำเลย
เออ
ผมทำทำกันเลยเนาะเราก็ดีผมทำกันเนี่ยแบบเดียวกันได้ปะ
โอ้ยน้ำยาว่าจะตู้เย็นหรอก
มันจะออกมา
นี่
อืม ยังไงนะเอายังไงบุญนะ
นะ
อ่ะซอยเข้ามาเลยก็ซอยไปแล้วซอยเนี่ย
ไปอยู่ก็ซอยกัน
เทคนิค เทคนิคการซอยเนี่ย
โอ้
อืม เฮ้ย อันนี้เป็น เนื้อวัวครับ เนี่ยแบบหาเนื้อที่มันดีที่สุดครับ บัวไม่ข้าวเนี่ยลาบ
อืม
ตอนแบบนี้
ซอยน้ำเส้นแล้วหวงเส้นหัวก็ได้ไหม
ซอยยังไงขวางเส้นดิ
อืม
ขวางเส้นนะวะ
อืมภาษาอีสานบ้านเฮาเอิ้นว่ากาดบาง
กาดบางๆเออ
อืม
กาดบาง
ๆอืม ตอนหนาลายมันจะกาย
ๆเออมันมาอย่าง
จะกายกิน
อืมมันบ่ค่อยเขาติดเตาเกียร์
อืม
กูจะบุกอะไรบ้าง เนี่ยเนี่ยไม่ครับดิ้นตึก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 อยู่ เสด็จดึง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 อยู่
อืม
นี่เนี่ยเทคนิคการซอยเนี่ย
มันจะได้เป็นแว่นเป็นแว่น
เออนั่นโอ้งามอ่ะ
อีสานบ้านเฮา
อืม
กันอีกสี่คูณสี่มันจะโพด
เออจะทำโดยทิศจันทีครับ ของกินหมูข้าวโค้งครับ ขาติดเจียว ปึ๊บ เป็นไง
คัก
ดีก็
อืม
เออใช่ไหม ครับปวดเลยไหม ตบท้ายด้วยหงครับวันนี้จบด้วยหงจะลงด้วยยังกับหง <laughs> มาเบิ่งยักกำครับเบิ่งหลายก็อยากอายอยู่ดอกแต่ว่าก็อยากเฮ็ดให้เบิ่งครับวิธีกินแบบอีสานแต่ว่าอักกินของแซ่บอยู่บ่เห็นน้ำก็ถ่ายคลิปให้เห็นน้ำนี่ล่ะใส่ใส่วาซาบิก็ได้นะครับมันบ่มักแก้วขมๆก็แบบ สูตรผสมประสานระหว่าง ไทยอีสานกับ ญี่ปุ่นเออ มันก็ลองก็เคยเฮ็ดนี่ล่ะ มันเข้าว่าเนาะมาลองกินมื้อนี้ก็แซ่บอยู่ดอก เยี่ยมสุดยอด แซ่บครับ อืม เยี่ยม จักนาทีแล้ววะ นะคือบ่บอกนาทีโอ้ยสิบนาทีเลยเหรอซ้ำนี้นะ ครับ
หมู่วัด
ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ VjitChannel ครับเมนู เถื่อนๆนะครับวันนี้ รับของดิบ